ครับผมพี่น้องครับ สวัสดีครับทุกๆ ท่าน กำลังอยู่กับบ่าวมีหรือยูทูบช่องอีสานบ้านข่อยเองเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะ ต่างหูต่างตาพี่น้องเอ้ย ต่างหูต่างตา พามาตลาดนอกบ้าน <laughs> ว่ามันสิเป็นครั้งแรกของบ่าวมีบ่ แต่ว่าตลาดกะน่าจะเป็นเจ้าเดิมที่หยัง
ของปลาเริ่มพี่บ่
อ้าว เริ่มยาพี่ละไป ย่างพี่ละกะโค้งมาพี่ เบิ่งพี่น้อง ติดถนนดำเนาะพี่น้องเนาะ ครับ สวัสดีครับพี่น้องผม มา พามาเบิ่งตลาด บ่าวมีขับรถกายบาดนี้เห็น ไป บาดนี้เห็นตลาดตั้งอยู่ มันเหลือเชื่อจริงๆ บ่น่าเชื่อว่าจะต้องมีตลาดจังซี่เด้ <laughs> ถ้าว่ามี ก็เลย เออ เอาแปลกดี ลองลงเบิ่งพี่น้อง สิพ้อคนคุ้นเคยบ่ เพราะว่าตลาดพ่อค้าแม่ค้าก็ต้องเป็นหน้าเดิมๆ เนาะ ที่ครับ ที่เวียนไปตามเป็นตลาดนัดอยู่แล้ว โอ้ เดี๋ยวให้เบิ่งโดยรวมเนาะพี่น้องเนาะ ให้เบิ่งโดยรวม นี่ เพิ่นสิเฮ็ดเป็นแถวเดียว แต่กี้บ่าวมีเบิ่งว่าที่ถมดินมันน่าจะเต็มพื้นที่ นี่ โค้งมาจังซี่เนาะพี่น้องเนาะ โค้งมา มาหาเจก่อนเลย จำได้บ่พี่น้อง ไกลปานใดก็มาพ้อกัน อยู่ประมาณ 10 กว่าโลเด้นี่ ครับ 10 กว่าโลก็ยังมาพ้อเราอยู่บ้านนี้ อาหารการอยากการกินมันสิเป็นแนวอีสานคือเก่าบ่พี่น้อง เฮาต้องมาเบิ่งกัน คนบ้านใกล้โพน ใกล้โพง ใกล้ห้วยใกล้หนอง สิได้เปรียบเรื่องหน่อไม้อันนี้ สิได้เปรียบเรื่องหน่อไม้อันนี้ คันเดาบ่ผิดกะศพละ 50 บาท คันให้บ่าวมีเดาเด้นี่ ผักกะแยง บ่กล้าถามเพิ่นพี่น้อง มันบ่คุ้นเคย ตลาดใหม่ของเฮา
ถามได้ครับ เพิ่นบ่กัด
เพิ่นบ่กัด ก็คุ้นเคยกันนั่นล่ะพี่น้อง เว้าเล่นซื่อๆ ไปคลองถมทางสร้างๆ เฮาก็พ้อกันคู่มื้อคู่อาทิตย์แล้วกับคุณพ่อเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ เขาเอิ้นไก่สวรรค์ คันฟ้าบ่ครึ้มฝนบ่ตกก็บ่เป็นหยังดอก บ่าวมีว่าก็น่าจะขายได้ยาวๆ ครับ เอา เจ้าใหม่บ่คือเจ้าเก่านี่ โอ้ เจ้าใหม่เนาะพี่น้อง โอ้ย เออ แม่นอยู่ แปลกๆ มีป้ายตาฮักตาฮักกำกับพร้อมของเพิ่น ของอ้ายใหญ่เราบ่ไอ้นี่ ปกติที่พ่อเพิ่นหุ้มขามพี่น้อง เอายัง ครับผม ตลาดนี่อยู่ไสล่ะ เฮาสิบอกพิกัดจังใดพี่น้อง ตลาดเขาเอิ้นตลาดนาสมัยเนาะครับเนาะ ตลาดนาสมัย สี่แยกนาสมัยนาดีน้อย คันกะสี่แยกนาสมัยนาดีน้อยนั่นแหละ ก็จักสิว่าจังใด
หมูจ้า หมู ไก่ทอด
หมูไก่ทอด อื้อหือ พี่น้อง
มาเด้อ มาเด้อ
ทุเรียนก็มีโลละ 150
ไล่แม่ได้ล่ะไล่ไล่ไล่สดเลยล่ะ
ครับ ครับผม
ซื้อกุ้งนั่นล่ะ ได้แม่ง
ดอกลิมฟ้า
ดอกบักดิน
ครับครับ พยายามหาสิ่งที่แบบว่า มันก็มีคือกันเบิดคู่หม่องพี่น้องคือกันเบิดคู่หม่องนั่นแหละแต่ว่านี่โอ้ยตลาดเจ้าของตลาดเพิ่นก็สิเจ้าเดียวกันล่ะพี่น้องผมเบิ่งแล้ว จำได้อยู่เจ้าเดียวกันเนาะครับเพิ่นเป็นเจ้าของตลาดเด้อพี่น้อง อุ้ยผักพาย
อ้วน
พาย ขนม ซูชิของเฮาเนาะพี่น้องเนาะ เหมือนเดิม โอ้ยคนที่ไปตลาดอยู่บ้านบ้ามีหลายอยู่ดิคือจังเกนี่เราก็ขายอยู่บ้านเนาะครับเนาะอยู่คลองถมอยู่บ้าน นะ แม่นพี่น้องได้โจก เพราะว่าสิเดินรอบเดียวพี่น้องมันต้องใส่สองข้าง
ไม่ได้ยัง
เดินรอบเดียวต้องถ่ายสองข้างของคุณพี่เพิ่น เฮาสิใส่วิธีสลับกัน
ร่วมครับผม
ครับผม หอยทอดเหมือนเดิมคือเก่าพี่น้องโอ้เป็นตะกินแท้พี่น้อง
หอยทอดทะเลรวมเลยครับ40 บาท
40 บาทโกโก้มีวิธีเฮ็ดพร้อมพี่น้องผม โอ้ยหอม หอมพี่น้องบอกได้เลยว่าหอม ไอ้นุ่มผมยาวได้ยังเนี่ยครับคือข้าวเดียวคือได้หลายครับแก ชอบเป็นชอบตัวนี้
แนวแสบแนวแสบมั้ง
ครับผมแนวแซ่บเนาะครับเนาะยำ ครับผมพี่น้อง เกือบ ปลาหมึกปิ้ง อ่ะ ฝนลิ่นพี่น้องมันกับ ว่าเป็นตาลิ่นกับลิ่นเด้เดี๋ยวนี้
ของหวานแซ่บๆมาซื้อนะจ้า
ของหวานแซ่บๆมาซื้อเนี่ยจ้าอุ้ยอันนี้ ตาหักดี10 บาทตาหักตาหักพี่น้องเบิ่ง
ของหวานคนที่ข้าล้างถ้วยครับ
ของหวาน <laughs> ถือใจแห้งครับ กินและเวอร์ลงถังขยะเลยเนาะพี่น้องเนาะ ครับผมว่าผัดหอยลายเพิ่นก็มีพี่น้องคั่วกลิ้งขาหมู ข้อเป็ด สายบักนัดเด้อครับเด้อ ขายดีเด้อเพิ่นของเพิ่นรับประกันว่ามีว่าแซ่บอยู่ แซ่บแน่นอน แนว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 โอ้เคลื่อนย้ายได้สบายง่ายๆเลยตัวนี้
โอ้มันง้างออกง้างเข้าได้เฮ้ย
อืม
<laughs>
ลูกชิ้นปิ้งพี่น้อง ดาด้า ลูกชิ้นเนื้อไม้ละ 5 โอ้ เป็นตาแซ่บพี่น้องผม ร้านเสื้อผ้าพี่น้อง โอ้ย เจ๊แจ่มเฮาก็ยังเห็นคือเก่าเด้นี่ <laughs> มาพี้ก็มาพ้อเจ๊แจ่มพี่น้อง กอกแรกเฮา เออ ไปไสก็พ้อกันคือเก่า โอ้ย ตะเลตวนร้านเสื้อผ้าพี่น้อง ฝนมันรินฟ้ามันครึ้มมา เพิ่นก็ต้องเก็บต้องใดเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ถือว่าอากาศบ่ดี ปลาเผากะตะออนซอน เจ๊ไหมเนาะครับเนาะ พิกัดกะสี่แยกนาสมัยเด้อพี่น้องเด้อ สี่แยกนาสมัยนาดีน้อย อุ้ย หางหมู สวัสดีครับลูกพี่ใหญ่ ลูกพี่ใหญ่เพิ่น มาพี้ก็มาพ้อกันอีกพี่น้อง หลายสิบกิโลก็ยังพ้อกันคือเก่าอยู่เด้เดี๋ยวนี้ เป็นครั้งแรกเนาะครับเนาะ ที่ได้มาเฮ็ดคลิปอยู่แถวนี้ เป็นครั้งแรกก็มาพ้อเพิ่นคือเก่า บอกพิกัดจริงๆ มันเป็นทางดำ บอกพิกัดบ่ยากพี่น้องผม บอกพิกัดบ่ยากเลย เอ๊ะ ฝนเริ่มมาพี่น้อง ฝนเริ่มมา หมูปิ้งปังปังไม้ละ 5 เป็นตาแซ่บตาแซ่บพี่น้อง อุ้ย ไฟฮ้อนๆ ไฟฮ้อนๆ เนาะครับเนาะ หมูปิ้งปังปัง
หมูปิ้งปังปังอร่อยทุกไม้
อร่อยทุกไม้เนาะครับเนาะ ยังแตะไม้
ยังแตะไม้ กินครับ แตะหมูโลด
กินแตะหมูยังแตะไม้ พุ้นน่ะคุณพ่อเพิ่น
ยังไม้บ่ได้เดี๋ยว
เป็นครั้งแรกที่ได้มาถ่ายคลิปก็ยังมาพ้อคุณพ่อเพิ่นอีกนี่ ลาบแม่กวนนี่ โอ้ เดี๋ยวบัดนี้ว่ามีว่า เอ๊ะ ก๊อปมาอยู่บ่ บ่แม่นก๊อปเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งเอา ป้ายอันนี้ ถ้าว่าฟังบ่ได้ไปก่อน ก็ยังอยู่จังซี่เด้อพี่น้องเด้อ เออ เดี๋ยวต้มเหล้า โอ้ย ขายไปอยู่ไสก็ขายดีพี่น้อง ไปอยู่ไสก็ขายดี มาทุกวันจันทร์บ่ครับ
แม่นค่ะ
ทุกอาทิตย์ที่เป็นร้านแรก ไปการ้านลาบเลย เป็นของแม่กวน อุ้ยตาย เอาเคี่ยมันแก้วมาขายพร้อมพี่น้อง จังใดจังหวาจั่งซี้
แบบ
ฮะ
เกิดบ่ทันผู้เจ้า
เกิดบ่ทันดอก
มันกินได้บ่เดี๋ยวนี้
ใส่กับต้ม
ว่ามันยอดมันแก้วคักๆ แล้วพี่น้อง บ่แม่นบ่
ผักออกแบบ
ใส่ต้มปลาต้มกบ
ฮะ
กับต้มกบถือกันครับ
ซิมได้บ่
ซิมได้ค่ะ
เอา ผมบ่เชื่อลาว รสชาติเป็นแนวใด
ส้มอร่อย
ส้มอ้อยลอย คำว่าส้มอ้อยลอยมาสิเชื่อคันเฮาบ่กินเบิ่ง
ส้มพอดีนี่ล่ะ
บานใบม่วง
มันนอกไป
ต้มพี่น้อง
ใส่ต้มปลาต้มกบต้มพอดี
เออต้มปลา บ้ามีบอกเลยแบบนี้มันควรจะเป็นต้มปลาต้มไก่
เอาเราบอกเอาเราต้มนะ
ต้มอึ่ง
ถ้าเอียงนะ
นี่อันเอาใบม่วงก็มีบ้านนี่โอ้ใบติ้วใบติ้วโอ้ยอดติ้ว ว่ามันเอามาขายคู่กันกับใบม่วงใบติ้วพี่น้อง สีนเรา
เอาอยู่บ่อต้มนะ เขาต้มแล้วเนี่ย
ตักต้มแม่ก่อน ใส่เลือดน้ำอยู่บ่ต้มนะ อาลาลาบแม่ก่อนพี่น้อง เอาอันนี้คือเก้าเขาบ่เขาก็บ่เป็นหยังพี่น้องว่ามักส่วนตัวดีเดี๋ยวนี้ <laughs>
ใส่อยู่บ่เลือด
เฮ้ย
เป็นจังไดพี่น้อง ใส่เอาเบื้องเราปรุงต้มแซ่บๆพี่น้องผม เอา โอ้ย
อันนี้ไปน้ำกันได้อยู่ลอง
ปรุงต้ม
อันใส่เลือดนะบ่น่าจะแม่นนะ
เพี่ยดีบ่แม่ก่อน
เกลืออยู่ค่ะใส่พริกใส่หยัง
จะเป็นแม่ก่อนตัวแท้บ่นี่
จ้าผสมเลย
ฮะ
ตัวแท้ค่ะ
ตัวแท้น้องเจ้าซื้อหยัง น้องไส้เจ้า
ต้นกล้าบ่
เอ้ยถูกต้องแล้วแสดงแม่กวนตัวแท้ น้องไส้เพิ่นซื้อต้นกล้าผ้าเลาะ นะพี่น้องผมต้มแซ่บๆ แซ่บโพดตัวพี่น้องปานนี้
แม่นอีหลีคุณที่มัน
อุดหนุนต้มกันไปฮะ
นี่มันน่าสมัย
ไหน ครับผม แซ่บๆพี่น้อง
กระเพาะปลาไปให้ยายดี
หืม
กระเพาะปลา
เราเคยกินบ่เราคุ้นเคยอยู่บ่
เออเดี๋ยวค่อยซื้อ
เอาบ่เอาได้ต้มมาขอบคุณหลายๆแม่ก่อน ขอบคุณก็เอาคือเก่าเนาะเงินเจ้านะ
เอา
ก็ว่าเอาไปกินซะว่ามันสิว่าพี่น้อง บ่ว่าพี่น้อง
มีเงินค่าน้ำมันมาเหรอเนาะ
<laughs> ครับ ถือว่า มันเดินมันใหญ่กว่าตลาด สร้างๆบ่นี่
ใหญ่กว่าอยู่
บ้ามีว่าเดินใหญ่กว่าเด้เพราะว่าถ้าขนาดเป็นแถวเดียวเฮาย่างนี่ก็ถือว่าไกลเติบพี่น้องมันสิมีสองข้างทาง ซ้ายมือขวามือแม่นครับคันอากาศดีก็คงจะขายดีคนสิหลายกว่านี้ เห็นบ่เพิ่นทอดไก่ใหม่ๆอยู่ เป็นครั้งแรกที่ได้มาเนาะครับเนาะไอติมก็มีพี่น้อง หมูก็มี หมู พี่น้องผมร้านหมูฮะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกซับทุกการติดการตามเหมือนเดิมคือเก่าพี่น้องผมจะไม่ใช่ทีมงานอีสานบ้านข่อยเองประกันคลิปหน้าคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี่ขอบคุณแม่กรและกับพ่อค้าแม่ค้าผู้คนด้วยครับเด้อที่ท้ายทำพี่น้องผมกะบางคนหลายๆคนกับคุณหน้าคุณตาเป็นกันดี คุณหน้าคุณตากันดีเนาะครับเนาะหลายๆคนก็ได้ขอบคุณครับสวัสดีครับ
บ้าพี่
ครับผม
อย่าว่าขี่มอไซค์มาเด้อ
ฮะ ว่าสิขี่มอไซค์ตั้งใจข่อยสิมาถ่ายคลิปครับว่ามีตลาดใหม่เปิดอยู่ แยกนะสมัยแยกหน้าดีหน่อยว่าสั่นคุณพ่อ นี่ล่ะทางไปยโสพี่น้อง เส้นนี้ทางไปยโส อ๋อ ตลาดนัดคลองถมสัญจร บ่าวมีบ่สังเกตแหม โอ้ย เปิดตั้งปี 65 อ๋อ นี่ พี่น้องท่านใดที่สนใจเบิ่งเอาเด้อ เปิดเริ่มที่นี่ทุกวันจันทร์ ตลาดนัดคลองถมสัญจร 2 เอาไป ทางพี้ก็เส้นไปมุกดาหาร พี่น้อง บ้านนาสมัย เห็นบ่ครับ ทางแยกนั่นคือ แยกฝั่งทางขวามือเป็นนาสมัย ทางซ้ายมือเป็นนาดีน้อย ทางไปพุ้น เข้าเขตทรายมูล ทางหลังกล้องเฮานี่ก็คือไปยโสพี่น้อง เนาะครับเนาะ อ่ะ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ